สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 16 ตุลาคม 2563 นะคะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่ 2 แล้วเนาะ แล้วก็จะมาเจอกันอีกนะคะ ก่อนเที่ยงนะเรามาดูกันนะคะว่าเจ้าไหนที่แอดนำมาฝากกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่แนวทางของเจ้านี้เลยนะคะ คุณไก่วุฒินันท์สอนศรีนะคะ เจ้านี้นะคะสำหรับคนที่แล้วนะไม่เข้านะ แต่ว่างวดนี้นะคะได้มาแล้วงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะคะ ให้มานะคะ ถ้าใครที่ชอบวิ่งนะคะ ก็ให้วิ่งบน 4 กับ 6 นะ แล้วก็ให้วิ่งล่าง 8 นะคะ ให้แนวทางที่เป็น 2 ตัว 3 ตัวมานะคะ 3 ตัวก็จะมี 8 6 4 นะคะ 8 6 4 นะคะ ส่วน 2 ตัวนะคะก็จะมี 3 4 3 6 4 6 4 8 8 6 แล้วก็ 47 นะ 3 4 3 6 4 6 4 8 8 6 แล้วก็ 47 นะคะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้แนวทางของคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีจะเข้าไหมนะคะงวดนี้นะคะ ต่อกันที่แนวทางของคุณริซังโอซาก้านะคะ เจ้านี้นะคะให้มาเป็นแนวทาง 2 ตัวล่างนะก็จะมี 98 08 แล้วก็ 18 นะ 98 08 แล้วก็ 18 นะคะ ต่อกันที่แนวทางของเจ้านี้แล้วนะคะ แนวทางของคุณอาจารย์นรารินนะคะ เจ้านี้นะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ เจ้านี้นะคะก็เข้าใช่ไหม เข้า 93 2 ตัวตรงๆนะคะ แล้วก็ได้592 ตัวล่างตรงๆด้วยนะคะ ถ้าใครที่วิ่งรูดนะคะ ก็จะได้เลข วิ่งบน 9 นะคะ แล้วก็ได้เลขรอง 5 วิ่งล่างด้วยนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะคะ ได้มาแล้วนะ ให้แนวทางมานะคะ 3 ตัวบนก็จะมี 275 297 618 175 678 แล้วก็ 673 นะคะ ให้เน้น 3 ตัวอยู่ที่ 275 297 แล้วก็ 618 นะ ส่วนแนวทางบนนะคะ 2 ตัวบนนะ ก็จะมี 70 71 72 80 81 แล้วก็ 82 นะ ให้เน้น 2 ตัวบนอยู่ที่ 70 71 แล้วก็ 80 นะคะ ส่วนแนวทางล่างนะคะ 2 ตัวล่างนะ ก็จะมี 37 38 39 47 48 แล้วก็ 49 นะคะ <coughs> ให้เน้น 2 ตัวล่างอยู่ที่ 37 38 แล้วก็ 49 นะคะ ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าไหมเนาะสำหรับใครนะคะที่ชอบวิ่งชอบรูดนะคะ วิ่งรูดบนอยู่ที่ 7 รอง 8 นะ แล้วก็ให้วิ่งรูดล่างอยู่ที่ 3 รอง 4 นะคะลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกไหมนะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์นรารินเนาะ ต่อกันที่แนวทางของลุงแป้นนะคะ เจ้านี้นะคะให้มานะคะ 3 ตัวก็จะมี 881 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวนะ 67 91 40 แล้วก็ 25 นะ ให้ 3 ตัวท้ายมาคือ 443 ด้วยนะคะสำหรับแนวทางของ ลุงแป้นเนาะ ต่อกันที่แนวทางของกัปตันเยโต้นะคะ เจ้านี้ให้มาเป็นแนวทางบนแล้วก็แนวทางล่างนะ แนวทางบนก็จะมี 649 949 แล้วก็ 4994 นะคะ ระวังกลับหัวนะ ระวังกลับหัวนะคะ แล้วก็แนวทางล่างนะก็จะมี 68 76 แล้วก็ 78 นะ ระวังเป็น 98 ระวังเป็น 79 ด้วยนะคะ ต่อกันที่แนวทางของคุณยมนานะคะ เจ้านี้ให้มา 2 ฉบับนะคะฉบับแรกฝั่งซ้ายนี่นะคะ ก็ให้มา 2 ตัวทั้งหมด 5 หางนะ ก็จะมี 2 1 4 6 5 3 7 3 แล้วก็ 78 นะคะ ส่วนฝั่งขวานี่นะคะคือ 90 เป็นแนวทางที่คุณยมนาตามอยู่นะคะ ต่อกันที่แนวทางเลขเด่นของเซียนพยัคฆ์นะ เจ้านี้นะคะฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายนี้นะคะเข้า 9 ใช่ไหม เข้า 9 ทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมคะสำหรับงวดนี้นะคะ ให้เลขเด่นมาคือ 4 กับ 7 นะ 4 กับ 7 นะคะ 4 ชอบมากับอะไร 7 ชอบมากับอะไร หรือว่า 4 กับ 7 จะมาด้วยกันในงวดนี้หรือเปล่าเนาะลุ้นกันนะคะ ต่อกันที่แนวทางของแอด19นะคะ เจ้านี้นะคะแอดได้มา 1 ฉบับนะ ในงวดนี้แอดลงให้ 1 ฉบับเท่านั้นนะคะ เป็นชุดพิเศษด้วยนะคะ ชุดพิเศษบนล่างนะ ให้ 3 1 8 3 ตัวเดี่ยวๆเลยนะคะ 3 1 8 นะ ส่วน 2 ตัวนะคะ ก็จะเด่นอยู่ที่ 49 09 69 แล้วก็ 99 นะ รอง 08 18 แล้วก็ 38 นะคะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือไม่นะสำหรับแนวทางของ S19 นะคะ เป็นชุดพิเศษเนาะ ต่อกันที่แนวทางของคุณ MyWN นะคะ เจ้านี้นะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นนะคะ เข้าไหม งวดที่แล้วเข้า 9559 2 ตัวล่างนะคะ แล้วก็ได้932 ตัวบนตรงๆด้วยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะคะได้มานะคะ 3 ตัวนะก็จะมี 3 4 2 1 6 8 6 7 3 นะคะ ส่วน 2 ตัวนะก็จะมี 2 7 2 9 8 1 แล้วก็ 19 นะคะ ต่อกันเลยที่แนวทางของคู่โต๊ดบนนะคะ โดย เจ้านี้เลยนะคะ เขาบอกว่างวดที่แล้วนะคะ ให้ 59 บนใช่ไหม แต่ว่าไปออกล่างใช่ไหมคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดประจำวันที่ 10 ตุลาคมนี้ เขาให้คู่โต๊ดบอลมาคือ 73 กับ 83 นะคะ 73 กับ 83 งวดนี้จะโต๊ดบนหรือว่าจะลงล่างนะคะลุ้นกันนะ ต่อกันที่แนวทางของเจ้านี้เลยนะคะ แนวทางของคนสระแก้วนะคะเจ้านี้นะคะให้มานะคะเป็นแนวทาง3ตัวแล้วก็2ตัวนะแนวทาง3ตัวนะคะก็จะมี368 498นะคะส่วน2ตัวนะคะก็จะมี68 98 62 72 82 92แล้วก็12นะคะ ต่อกันที่แนวทางของแอดหนิงนะคะต้องบอกว่าแอดนำเสนอไปแล้ว2ฉบับ นะคะใช่ไหม แอดนำเสนอที่เป็นแนวทาง3ตัว2ตัวไปแล้วนะคะชุดนี้เป็นชุดเน้นนะคะ ก็บอกว่า2ตัวอัดเน้นๆอยู่ที่3 4 3 2แล้วก็4 6นะคะส่วนแนวทาง3ตัวเน้นๆนะคะก็จะมี5 3 8 6 3 1แล้วก็9 2 1นะ ให้กันด้วยนะคะ7 7 7 8แล้วก็778เนาะ ต่อกันที่แนวทางของหลวงพ่อรวยนะคะเจ้านี้นะคะให้มาเป็นทางบนล่างนะคะ เน้นอยู่ที่86นะคะเน้นอยู่ที่86รอง36กับ27ให้กัน76กับ62ด้วยนะคะ ต่อกันที่เจ้านี้เลยนะคะก็บอกว่าเลขมาล้านล้านอะไรคะล้านเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเนาะให้มานะคะก็จะมี76 78 72 68 62แล้วก็82นะคะ เจ้านี้จะเข้าไหมนะคะลุ้นกันนะ ต่อกันที่แนวทางของนายก้านทูบนะคะซึ่งเป็นแนวทางบนใช่ไหม3ตัวแล้วก็2ตัวนะ3ตัวนะคะก็จะมี8 1 6 3 8 1 8 1 4 9 0 4 7 8 5 9 8 4 0 8 6แล้วก็805นะคะส่วน2ตัวนะก็จะมี1 6 1 4 8 4 0 4 8 5 0 5 8 1แล้วก็86นะคะ ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้นะคะของเจ้านี้จะเข้าไหมนะคะ ใครที่ชอบวิ่งชอบรูดนะคะก็ให้วิ่ง8กับ0หรือว่าเลขเด่น8กับ0นั่นเองนะคะ ต่อกันที่แนวทางของพี่ควายคนโก้นะคะชุดนี้เป็นชุดเต็มนะคะชุดนี้เป็นชุดเต็มแอดนำเสนอไปได้ยังคะคุ้นๆเนาะ นำเสนออีกก็ได้เนาะ <laughs> ให้มานะคะเขาบอกว่าเด่นอยู่ที่6นะคะ แนวทาง2ตัวเด่นอยู่ที่6 6 6 5แล้วก็68นะคะตัวรองก็จะมี55 56 51 77 78แล้วก็98นะคะส่วนตัวรอง3ตัวนะคะจะมี716 815 782นะคะแล้วก็562ตัวใหญ่เนาะ ต่อกันที่แนวทางของใบเขียวนะคะให้มาเป็นแนวทาง2ตัว4หางนะก็จะมี8 7 8 2 6 7แล้วก็62นะคะต่อกันที่แนวทางของ คุณนานานะคะซึ่งเป็นเลขวิ่งนะคะก็บอกว่าสายวิ่งให้วิ่งบน1แล้วก็ให้วิ่งล่าง7นะคะ ต่อกันที่แนวทางเลขดับของ แอสตังนะคะเขาบอกว่าให้ดับล่าง2นะให้ดับล่าง2นะคะปิดท้ายกันที่แนวทางของ คนโคราชรักไก่ชนนะคะ ซึ่งเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ คนโคราชรักไก่ชน รักไก่ชนนะคะ อย่างนี้เลยนะ ลอตเตอรี่ ลงท้ายด้วยตัวไหนบ้างก็จะมี 06 08 04 58 48 38 แล้วก็ 76 นะคะ แอดไป หาข้อมูลมาฝากกันนะคะว่า ขอซื้อตัวไหนบ้างนะ ค่ะก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมของเรานะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ วันนี้นะคะเจอกันก่อนเที่ยงนะ เจอกันก่อนเที่ยงนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเร็วๆกันทุกคนนะ